วิธีเขียนบทสไตล์คนเขียนวิหกสายฟ้าเจ็ตแมนคือถ้าเควินตินทารันติโนมีฟักแฟงแตงโมให้กินเป็นว่าเล่น พุทธิพงษ์นาคทองมีบทพูดแสนเบียวจนติดปากชายแท้อิโนอุเอะโทชิกิคนเขียนบทหนังยอดมนุษย์ญี่ปุ่นเขาก็มีสไตล์เป็นของตัวเองเหมือนกันครับ แม้จะไม่ได้กำกับด้วยเหมือนสองท่านที่ยกตัวอย่างมานะ และสไตล์นี้ก็ได้ตกทอดมายังอิโนอุเอะอากิโกะผู้เป็นลูกสาว ซึ่งก็กำลังเขียนโกจูเจอร์อยู่ด้วย ข้อ1 setting ตัวละครต้องแปลกไว้ก่อนครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนอย่างเจ็ตแมนอ่ะจะเห็นได้ว่า character สมาชิกทั้ง 5 คนคือไม่น่าจะอยู่ถ้ำเดียวกันได้อ่ะพอมันเป็นสมัยนี้อย่างดงบราเธอร์สนอกจากไม่น่าจะอยู่ถ้ำเดียวกันได้แล้วเนี่ย แต่ละคนก็ยังมีนิสัยเฉพาะตัวที่ประหลาดสุดกู่อีกด้วย ข้อ 2 ตัวละครหญิงต้องเด่นไม่แพ้ผู้ชายฮะ มาสค์ไรเดอร์ผู้หญิงคนแรกในสารบบมดแดงอย่างฟาร์มก็มาจากซีรีส์ริวคิที่แกเขียนนี่แหละ หรือแม้แต่ตอนดงบราเธอร์สป๋าแกก็ให้ฮารุกะหรือโอนิซิสเตอร์เป็นเสาหลักของซีรีส์นะ ข้อ 3 อันนี้สำคัญมากฮะ ช่วงใกล้อวสานต้องส่งตัวละครหลักตัวหนึ่งกลับบ้านเก่า ซึ่งเกินคาดมากสำหรับซีรีส์ที่มี target หลักเป็นเด็กนะ แล้วการตุยของตัวละครของป๋าโทชิกิเรื่องไหน epic สำหรับคุณที่สุด คอมเมนต์มาได้เลยครับ